ครับสวัสดีครับรักสมุนไพรก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมสมุนไพรที่ หายากอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรไทยนะฮะแล้วก็เป็นสมุนไพรโบราณ ที่สมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ เป็นสมุนไพรที่ต้องห้ามนะครับ ถ้าใครใช้ก็จะ ถูกต้องโทษอาญาแผ่นดินเลยนะครับ นี่เราก็จะพามาชมสมุนไพรชนิดนี้กันนะฮะตัวนี้จะเป็น สวนสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับ ที่ปลูกไว้แล้วก็จะมีสระน้ำเพื่อดูดน้ำมา ใส่ท่อน้ำหยด เลี้ยงสมุนไพรนะครับ ก็เนื้อที่ก็ประมาณ 40 กว่าไร่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาชมสมุนไพรที่ ชื่อว่ามะเดื่อชุมพรนะครับ มะเดื่อก็มีด้วยกันหลายชนิดนะครับ มะเดื่อชุมพรก็จะมีใบลักษณะใบหนากว่ามะเดื่อทั่วไปนะครับนะลักษณะใบ นะครับ ใบก็จะคล้ายๆต้นก้านเหลืองนะครับ แต่อันนี้ก็คือ มะเดื่อชุมพรนะครับ สมัยพุทธกาลก็ ใช้เป็น ถ้วยโถโอชามนะครับ ใช้เป็นแก้วนะฮะเป็นภาชนะของกษัตริย์เท่านั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็กฎมนเทียนบานแบบนั้นก็ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ทุกวันนี้ก็ ใครก็ปลูกได้นะครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะฮะ ลักษณะใบสวยงามครับ ใบก็คล้ายๆกับใบขนุนนะครับ แต่ใบ ขนาดใหญ่นะฮะ ลักษณะทรงใบ ครับ ใบสวยงามครับ ปลูกประมาณ 3 ปีก็จะมีผลให้เห็นนะครับ ตอนนี้วิธีการตอนนะฮะเราก็ ใช้ ครับ มีดควั่นนะครับ ควั่นแล้วก็ขูดเยื่อออกแบบนี้นะครับ ตอนเราก็ใช้ขูดมะพร้าวที่เรา ชุบน้ำหรือว่าแช่น้ำมาแล้วนะครับผูกอย่างนี้นะฮะ ประมาณ 45 วันก็สามารถตัดได้ เวลาถ้ารากออกเป็นสีขาวนะครับ เราอย่าเพิ่งตัดนะครับ รอจนกว่ารากจะเป็นสีเหลือง เราถึงตัดใส่กาชำลงแปลงหรือใส่กระถางไว้นะครับ ปลูกง่ายโตไวนะครับมะเดื่อชุมพร ส่วนสรรพคุณของเขาก็ ใช้รากนะครับ นำมาเป็นยาฝนหรือยาต้มนะครับ เข้ากับยาห้ารากนะฮะ แก้ น้ำเหลืองเสียนะครับ แก้ฝีนะฮะแก้กระดูกนะครับ แก้สะเก็ดเงินเริม ไฟลามทุ่งนะครับ โดยมาฝนกับยาห้ารากนะครับ ยาห้ารากก็จะมีอย่างเช่น เท้ายายม่อมนะครับ รากมะเดื่อชุมพรนะฮะ รากคนทานะฮะ แล้วก็รากปลาไหลเผือกนะครับ แล้วก็รากชิงชี่นะฮะ ก็จัดอยู่ในสมุนไพรที่ช่วยแก้น้ำเหลืองเสียนะครับ แก้ ตุ่มผุพองนะครับ เป็นฝีหนองนะครับ ก็สามารถนำมาต้มน้ำดื่มรับประทานก็ได้หรือฝนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้มน้ำดื่มรับประทานก็จะไวกว่า โดยใช้ รากแต่ละชนิดนะครับ ประมาณ 5 กรัมนะครับ ต้มน้ำประมาณ 2 ลิตรนะแล้วก็ ใบเตย3ใบนะครับ ต้มน้ำดื่มรับประทานก็จะแก้อาการ น้ำเหลืองเสียนะฮะ แก้อาการมือเท้าชา แก้อาการตุ่มผุพองเริมไฟลำทุ่ง ฝี แผลหนองนะครับ ก็จะหายไวได้อย่างปลิดทิ้งเลยนะครับสมุนไพรชนิดนี้มะเดื่อชุมพร เป็นเพศของ ในกลุ่มยาฝนเลยนะครับ ใช้รากนะครับ ลำต้นก็จะมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะครับ ต้องใช้รากเท่านั้นนะครับ รากตากให้แห้งนะทุกอย่างที่ฝนก็ต้องเป็นแห้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าต้มนี่ใช้สดก็ได้นะครับ สวยงามครับมะเดื่อชุมพรใต้ใบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นไม้ขุดล้อมที่มีราคาสูงนะครับมะเดื่อชุมพร เนี่ยลำต้น สูงได้ประมาณ ถึง 20 เมตรเลยนะครับถ้าอยู่ในป่าหรือว่าอยู่ในที่ลุ่มหรืออยู่ในต้นไม้เยอะๆนะครับ อยู่ในป่าดงดิบก็สูงประมาณ 20 เมตร นะฮะ แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่แจ้งนะครับ ก็จะแตกกิ่งพุ่มสาขาแบบนี้นะครับ มะเดื่อชุมพรนะครับ ก็หามาปลูกได้นะครับ เป็นไม้มงคลแล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีมากเลยครับ โดดเด่นมากนะฮะ นี่ครับ ทรงพุ่ม ก็เขาชอบอยู่ตามที่ลุ่มน้ำนะครับ ปลูกตามสระน้ำแบบนี้นะครับ หรือตามคลองห้วยนะฮะก็สามารถปลูกได้ ถ้าอยู่ตามใกล้น้ำก็จะโตไวนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดและก็กิ่งตอนนะครับ ตอนง่ายติดไวนะครับมะเดื่อชุมพร โอเคครับ สวัสดีครับ